ค่ะพี่ณวัฒน์ค่ะวันนี้มารับรางวัลอะไรคะพี่
ก็เนี่ยแหละครับรางวัลนี้นะฮะกินนารีครับก็ในในสาขาแบบ influ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็ขอบคุณด้วย
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะกับรางวัลในครั้งนี้
ก็เอาจริงๆก็รางวัลก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะฮะอ่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คืออ่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะรางวัลก็เป็นแบบอะไรที่มันทำให้เราชุ่มชื่นจิตใจก็ขอบคุณคณะกรรมการที่มอบรางวัลนี้ให้นะครับ
โทษนะคะบอส
สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะคะ
ได้เลยครับเอาเอาให้เต็มที่ก่อนนะฮะคุณนะฮะหลบไปก่อน
<laughs> มันจะวุ่นวายนิดนึงอะค่ะพี่วันอะ
โทษนะคะ
วันนี้แต่งตัวแก่แล้วเขายังบอกดูเด็กเลยเด้อ
ก็เป็นบอสอะไรนะบอสแอน
ก็แต่ง
จักรวาลแห่งจักรวาล
จักรวาล
บายนะ
ไปนะ
บาย
อ่ะบอสบอสค่ะช่วงนี้นางงาม สองพันยี่สิบห้า
ครับผม
เป็นไงบ้างคะเริ่มเก็บตัวกันแล้ว
ก็สนุกดีนี่เพิ่งมาจากกองเหมือนกัน
อืม
น้องๆปีนี้ก็หลังจากที่พักผ่อนเพียงพอก็ฟื้นกันหลายคน
อืม
สวยขึ้นหลายคนนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์เลยไปดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลยวันนี้แบบทุกคนแบบปังขึ้นเยอะแล้วก็นอนพอแล้วก็มีแบบเหมือนก็มีสติมีจิตวิญญาณมากขึ้นหลังจากวันแรกที่อาจจะตื่นเต้นกันนิดนึงครับ
เออก็
ทุกคนก็ไร้ฉ่ำเลย
ก็หาเงินครับเพราะว่าเวทีเราเป็นเวทีหาเงินนะฮะ
เออ
วันเดียวรักเงิน
นะเวทีรักเงินแล้วก็รักการเติบโตครับ
เอออันน้องน้องๆเป็นยังไงบ้างคะหมายความว่ากระแส
แต่มันก็
feedback ที่เข้ามาหาน้องๆค่ะพี่วัดค่ะ
ก็ตอนนี้ตัวเต็งก็ยังคงเต็งอยู่ต้องพูดตรงๆนะฮะส่วนตัวที่ยังไม่เต็งมากเนี่ยก็อยากให้ดันตัวเองนิดนึงเพราะว่ามันยังมีหลายกิจกรรมที่อาจจะแบบเอ่อคนที่ไม่เต็งอาจจะเป็นเป็นเป็นคนที่มีโอกาสอย่างเช่นพรุ่งนี้เราจะมี
อืม อืม
cast นักแสดง
อืม
ซึ่งเราจะเหลือเพียงแค่สองคน
ค่ะ
เราจะได้เปิดกล้องเลย
อ๋อ
ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวเต็ง
ค่ะ
หรือไม่เต็งแต่ว่าถ้าเกิดผู้กำกับเขาชอบก็คือคนนั้นครับก็ขอให้พรุ่งนี้สองในเจ็ดสิบเจ็ดคนโชคดีครับ
เออ มีม้ามืดเข้าตาบ้างยังคะพี่วัด
มีนะครับเพราะว่าอย่างสมมติตราดก็สวยใช่ไหมนอกจากว่าสิงห์บุรีสวยตราดสวยนะแล้วก็คุณอิงฟ้าเขาก็ชอบไอรีน
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เด่นขึ้น
เออ
นะส่วน นักร้องสายนักร้องตอนนี้ perform อีกสองวันจะมีการประกวดน่าจะทำให้เขาสวยมากขึ้นจากการร้องเพลงเพราะนักร้องปีนี้เยอะมากประมาณเจ็ดคนครับ
อ่า
แล้วตอนนี้จะมีแคมเปญอีกไหมคะพี่พี่
ก็มีมีแคมเปญว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ cast นักแสดงนะครับแล้วก็เว้นวันหนึ่งก็เป็น cast นักร้อง
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีการแข่งขันกันขายของนิดหน่อย
เออ
นะครับแล้วก็จะเดินทางไปภาคใต้แล้วครับ
ชาว
ค่ะ
ชาวเน็ตก็ดราม่าว่าเราผุดแคมเปญบ่อยจนเขากดตะกร้าไม่มีเงินจะจ่ายแล้วค่ะ
ใครว่าไม่มีเงินวันนี้ก็ยังซื้อฉ่ำสองล้านกว่าบาทก็ยังจ่ายกันอยู่
เออ
เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเมื่อวานได้ได้ประมาณห้าล้านกว่าบาท
เออ
นะทุกวันก็ต้องมีรายรับทุกวันครับ
เออ
เราชอบเราชอบหาตังค์ฮะ
เขาบอกว่าสินค้าบางอันไม่เคยกินไม่เคยใช้ก็คือต้องสั่งมาเพราะเอาใจแฟนนางงามกัน
ก็ก็มันเป็นธรรมเนียมที่ถูกต้องครับ
อืม
ก็ อะไรที่อุดหนุนได้ก็ช่วยกันอุดหนุนเพราะว่าผมมั่นใจว่าแฟนแกรนเนี่ยเป็นแฟนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเหนียวแน่นและทุ่มเท
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆที่แบบ support น้องๆถึงแม้บางทีซื้อไปไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรก็ซื้อก่อนดีแล้วฮะคิดถูกครับ
<laughs> ทำถูกต้องเออ
คิดถูกครับคิดถูกครับ
ตอนนี้แบ่งแบ่งสมองยังไงบ้างคะพี่วัดค่ะเพราะว่าแบบมีทั้งแกรนด์มีทั้งอีกเวทีหนึ่งมันเป็นเวทีใหญ่ทั้งคู่
มันสองเวที
ก็สำหรับแกรนเนี่ยเราทำงานเป็น routine แล้วตอนนี้เพราะเนื่องจากมันเข้าแล้ว
ค่ะ
ส่วน Universe เราก็จะมีการวางแผนนะซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมของมันเรื่อยๆในในเดือนมีนาคมก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ
สำหรับ Miss Universe ในวันที่ สิบสอง นี้แอบบอกนิดนึง
อ่าอ่า
นะฮะนี่วิกตอเรียก็จะมาร่วมกิจกรรมด้วย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวคอยรอติดตามครับนะฮะ
เออ
มาเฉพาะวิกตอเรียนะนะครับ ไม่ได้บอกว่าลองมาไม่ได้บอกว่าควีนทวีปมานะเพราะว่า
เออ
มีได้ยินผมพูดแว่วๆ
เออ
เราไปเขียนว่ามีควีนทวีปไม่มีนะผมไม่เคยพูด
เออ
อ่ะมาเฉพาะผู้ชนะ
แล้วก็เคลียร์ชัดไปเลยชัดเจน
ครับผม มามาเฉพาะผู้ชนะแล้วก็วันที่สิบสองจะมีงานครับ
ค่ะ
แล้วของคนไทยจะได้เห็นร่วมงานไหมคะ
เออ
อะไรนะฮะ
ของประเทศไทยจะไปร่วมงานด้วยไหม
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆแต่เป็นงานเฉพาะผู้บริหารแล้วก็ผู้ชนะก็คือ Miss Universe ครับ
ตอนนี้บอสคือต้องแบ่งเขาเรียกว่าไม่ให้สองเวทีตารางมันชนไหมฮะเพราะว่าต้องดูแล
อ๋อ ชนกันแน่นอนครั้งนี้ก็ชนนะ
อ๋อ
ผมก็จะต้องบินมาจากหาดใหญ่เพื่อมาดูแลแล้วแบ่งทีม production เอาไว้ครึ่งหนึ่ง
เออ
เพื่อจะดูแล Miss Universe ในครั้งนี้ครับผมมันมันจะเป็นต้องชนเพราะว่าผู้ใหญ่นานๆเขาจะบินมาแถวเอเชีย
ค่ะ เออ
แล้วน้องก็จะบินมาจากเม็กซิโก
ถามถึงกระแสน้องวีนานิดนึงค่ะพี่วัฒนาหลายคนบอกว่าโอ้โหน่าจะเข้าตาบอสแล้วเพราะทำยอด
ครับนะ
ยอดแตกแล้วนี่บอส
เออ
แต่ confirm เป็นทางการวันนี้นะครับก็คือหลังจากรอที่แบบออเดอร์อาจจะ cancel นะฮะ
อืม
อะไรใดๆจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ confirm ไปแล้วหนึ่ง สิบล้านเจ็ดแสนบาท
อ๋อ
ที่ไม่ยกเลิกเรียบร้อยครับก็คือตามเป้าหมายก็เดี๋ยวจะนัดวีนามาเจอผม
เออ อ่าฮะ
แล้วก็จะมาขึ้นขายของด้วยกัน
เออ
คิดว่าน่าจะภายในไม่เกินสัปดาห์นี้
ค่ะ
จะหาคิวแล้วก็ไปไปไลฟ์ที่ออฟฟิศกันครับ
อันนี้ถือว่าเป็นยอด
สูงที่สุดไหม
มันสูงสุดเลยไหมคะบอสตั้งแต่มีนางงามไลฟ์มา
สูงสุดไหมต้องพูดตรงๆนะ
อืม
เออก็ประมาณคือคือถ้าถ้าเทียบกับใครอะถ้าเทียบกับ
อิงฟ้าชาลอต
ถ้าเทียบอิงฟ้าชาลอตอิงฟ้าชาลอตก็เคยทำแบบชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งให้กับทาง TikTok อย่างเงี้ยก็จะมีประมาณชั่วโมงละสี่ล้านก็มี
อืม อ๋อ
นะครับแต่ถ้าสะสมยอดก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไปเรื่อยๆผมว่าอย่ามาเปรียบเทียบกันดีกว่าเพราะว่าถามว่าสูงไหมน้องใช้เวลาเจ็ดวันได้สิบล้าน
อืม
เจ็ดวันเสร็จผมว่าโอเคแล้วถือว่าสูงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติ
เออ เออ
ในอดีตเคยมีไหม เออมันก็เคยมีอย่างผมก็เคยไลฟ์ได้ คืนหนึ่งก็สี่ล้านอะไรเงี้ยก็มีก็มี
อืม อะฮะ
นะแต่ว่ามันคนละบริบทกัน
ค่ะ
คนที่เป็นดาราแล้วอาจจะแบบไลฟ์แล้วขึ้น
อืม
ค่อนข้างเร็วแล้วก็ถูกจ้างมาเพื่อดันยอด
ค่ะ
แต่ของวีนาก็อาจจะแบบไลฟ์เพราะว่าเป็นเหมือนกับเราเราตั้งกติกาให้เขาแล้วมีเวลา
อืม
เขาก็เลยค่อยๆเสิร์ฟ
อา
ค่อยๆเสิร์ฟจนครบเจ็ดวันก็ครบก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ
แล้วหลายคนก็มองว่าน้องโดนแกล้ง ที่แบบโดนยกเลิกออร์เดอร์ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ต้องบอกเป็นเรื่องปกติผมผมไม่อยากให้ไปคิดอคติ
อืม
ว่าใครแกล้งแต่ว่าคนที่อยาก support อ่ะเขาอยากเห็นยอดขึ้น
อืม
เขาก็จิ้มก่อน
อา
แต่ว่าพอเวลาที่เขาเออเออเก็บเงินปลายทางพอหลังจากน้องลงเขาก็กดยกเลิก
อืม
แต่ว่าตอนไลฟ์อยู่มันยอดมันขึ้นนะก็ขอร้องว่าถ้ามีอะไรอีกแคมเปญอะไรอีกไม่ว่าทุกคนก็อย่าทำอีก
เออ
เพราะว่ายอดข้างหน้าจอกับยอดที่ถูกยกเลิกอีกชั่วโมงนึงเนี่ยมันคนละยอดกันตลอด
อืม
นะฮะเราจะนับเฉพาะยอดจริงเพราะว่าตัวน้องเองก็จะเห็นว่ามันหายไปเพราะเนื่องจากคอมมิชชั่นน้องมันก็จะไม่ขึ้นด้วย
อืม
มันก็จะลดหลั่นลงไปแต่ที่แน่ๆดีใจกับน้องด้วยน้องขายได้ขายได้สิบล้านเจ็ดแสนน้องก็ได้ไปหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาท
อ๋อ ได้ค่า
เออค่าคอมค่า
ไป
นี่ก็
คอม
เออ
นี่ขนาดยังไม่เข้ากอง
ไปขายดิไปขายไปขาย
นี่ขนาดยังไม่เข้ากองคือสิบล้านแล้วถ้าเข้าไปแล้วขนาดไหนอะ
เออ
อย่าอย่าพูดว่ายังไม่เข้ากองสิบล้านเชื่อว่าถ้าใครมีความพยายามก่อนเข้ากองถ้าเก่งๆอย่างเงี้ยสามสี่สิบล้านได้สบาย
บอส
อ๋อ
นะต้องบอกว่าการพยายามไม่ใช่เป็นไปตามกฎกติกา
ค่ะ
ความพยายามจะต้องสม่ำเสมอ
อืม
นะครับหมายความว่าอาจจะขึ้นไลฟ์ด้วยเรื่อยๆปักตะกร้าไว้เพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้โซเชียลมันจำ
อืม
ว่าเราเป็นคนขายเก่ง
ค่ะ
และมันจะเอาคนเข้ามาดูเรื่อยๆแฟนคลับก็จะเข้ามา
อา อืม
รายรับก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อไรที่เข้าฤดูการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ยอดน้องเนี่ยพุ่งเร็วเพราะฉะนั้นเวลาที่
เออ
engagement ดีอย่าทิ้งนะครับต้องค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ จะมีแบบว่าคนไหนมาอีกไหมคะ ม้ามืดสำหรับ เอ็ม ยู ที
ก็ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเห็นเขาพูดกันเยอะอยู่
อา
ก็เป็นคนเก่าๆจาก เอ็ม ยู ที ก็จะมา
เออ
นะ
หลายคนก็ลุ้นว่าแบบว่าสุภาพรมาริซอนหรือเปล่า
ไม่มาไม่มาไม่มาฝ้ายไม่มาอยู่
อันนี้
Confirm
แล้ว
เออ confirm แล้วใช่ไหมคะ
<chuckles>
ที่ผมพูดมันคือคนอื่นไม่ใช่
เออ
อา
ฝ้ายไม่ใช่ฝ้าย
เออ
ฝ้ายยังไม่มาครับฝ้ายยังยังมีซีรีส์ที่ต้องเล่นอยู่
เออ
ครับผม
จะมีตัวว้าวไหมคะ ว้าวที่เปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์เลย เท่าที่เราพอทราบมา
ตอนนี้ที่เห็น confirm ก็ว้าวระดับหนึ่งแต่ถ้าคนที่ผมพูดเนี่ยเป็นนักร้องถ้ามาก็จะว้าวเห็นเขาสอบถามมาว่าเขาติดสัญญาเหลือเท่านี้เท่านี้มาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สตริงลูกทุ่งหรือว่าอะไรคะบอสใบ้หน่อยได้ไหม
ไม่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 ใบ้ครับไม่ใบ้ฮะ
เออ
พี่วัดค่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องอ่ะคดีฟ้าจบแล้วค่ะ
ครับผมยังไม่จบครับ
ไม่มี
คือเอ่อผมเป็นคนไปไปขึ้นศาลนะครับเราเราชนะในศาลขั้นต้น
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านก็คือศาลพิพากษาว่าไม่มีมูล
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับยกฟ้องก็เราเราก็ชนะในในศาลขั้นต้นนะครับแต่ว่าคู่กรณีมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้
อืม ค่ะ อืม ๆ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะอุทธรณ์เมื่อไหร่ก็น่าจะประมาณสักไม่ควรจะเกินหกเดือนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขายังมีสิทธิ์อยู่นะครับแต่ศาลขั้นต้นเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พิพากษามาแล้วเรียบร้อยว่าสัญญาไม่ยุติธรรม
อ๋อ
สัญญาไม่เป็นธรรม
เออ
ก็ไม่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 สามารถเรียกร้องอะไรได้ครับ
รีแอกชัน ของอิงฟ้าเป็นยังไงบ้างคะพี่วัฒน์ค่ะ
เขาน้องก็ดีใจอยู่แล้วว่าเพราะว่าขึ้นศาลกันหลายรอบ
อืม อืม
ตัวผมเองไปขึ้นรอบสุดท้ายเป็นการปิดปิดการสืบแล้วผมก็ค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าอยู่กันเป็นครึ่งครึ่งวันแล้วก็คู่กรณีก็ค่อนข้าง pressure ใส่เรา
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
พี่ณวัฒน์กังวลอะไรไหมคะ ถ้าหากว่าคู่กรณีจะมีการยื่นอุทธรณ์
ก็ยินดีครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นกระบวนการยุติธรรมเราต้องยอมรับในกฎกติกาแต่เราก็มั่นใจนะครับว่าการอุทธรณ์สำหรับความรู้สึกผมก็น่าจะเป็นแนวโน้มเดียวกันกับศาลขั้นต้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าการอุทธรณ์เนี่ยเขาจะไม่เลือกเขาจะไม่สืบเพิ่ม
อืม
เขาจะไม่เรียกอิงฟ้าไม่เรียกผม
อืม
ไม่เรียกทางคู่กรณีอุทธรณ์เขาจะดูแค่สำนวน
ค่ะ
ทั้งหมดของศาลขั้นต้นพิจารณายืนศาลขั้นต้นหรือจะเปลี่ยนคำพิพากษาเท่านั้นเองครับ
เราจะฟ้องกลับไหมคะพี่ฟ้องกลับไหม
อ๋อยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้จริงๆโดยส่วนตัวผมผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะเราไม่ชอบค้าความไม่ชอบหาเงินกับการขึ้นขึ้นศาลอยู่แล้ว
อือๆ อืม ๆ เอา
นะโอเคนะครับ
ได้ ขอบคุณค่ะพี่วัฒน์ อินเสิร์ตนิดนึงค่ะพี่วัฒน์
ขอบคุณครับ
เพื่อนนะตอนนี้ต้องขึ้นศาลกี่คดีคะ
ฮะ
ต้องขึ้นศาลยังเหลืออีกกี่กี่คดี
ขึ้นศาลกี่คดีกี่คดี
มีกามิน
เออ
มีคุณมีรัฐมนตรี
อา
นะฮะภูมิใจไทยมีประตูน้ำ
อ๋อ
แตงโมเกี่ยวไหมแตงโม
แตงโมผมไม่เกี่ยวครับ
เออ
แตงโมผมเป็นผู้ผลักดันถ้าตัวส่วนตัวผมอยู่สามคดี
ค่ะ
สามคดีตรงกับผม
เหนื่อยไหมพี่วะ
ฮะ
เหนื่อยไหมเอาจริง
ไม่เหนื่อยครับกามินก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองมีนายี่สิบสี่มีนาไปสองวันครับมี
ๆกี่ล้าน
เขาฟ้องผมห้าล้านบาทไม่ได้เยอะ
โอ้ยนิดเดียวพี่วัดจ่ายได้
นิดเดียว
จะจ่ายทำไมบาทนึงก็ไม่จ่าย
<laughs> ไอ้ไว้ก่อนรู้หน่อยนะคะ ตอนนี้นะหนึ่งสอง